titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ในฤดูใบไม้ร่วงของเดือนกันยายน หวังอี้ป๋อซึ่งยุ่งมากที่สุดมานานกว่าครึ่งปีแล้ว เขาได้เริ่มเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม และนำข่าวดีมากมายมาสู่ผู้ชม เขาได้ปรากฏตัวครั้งแรกบนปกนิตยสาร แฟชั่นคอสโม จากนั้นจึงประกาศอย่างเป็นทางการว่า จะเข้าร่วมงาน ซี ซี ที วี Mid Autumn Festival Gala ร่วมกับโจติงอีอีกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้เราต้องประหลาดใจอีกครั้งก็คือ อีกงานของ ซี ซี ที วี Finance ก็ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับข่าวการมีส่วนร่วมของหวังอี้ป๋อ ในรายการพิเศษของเทศกาลไหว้พระจันทร์ และร้องเพลง Youth Universe เวอร์ชันการบินและอวกาศ เมื่อเร็วๆนี้ความนิยมของหวังอี้ป๋อก็ได้เปล่งประกายอย่างมากค่ะ ผลงานหลายๆอย่างของเขาปรากฏออกมามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่ได้นำบทบาทการแสดงของเขาในเรื่อง Being a Hero ที่ได้รับการกล่าวขานกันมากที่สุด กัปตันหวังอี้ป๋อในรายการ Street Dance ยังได้นำเสนอความสนุกสนาน และความตื่นเต้นมาสู่ผู้ชม การปรากฏตัวพร้อมๆกันในหลายสิ่งหลายอย่าง พร้อมๆกันนี้ทำให้หวังอี้ป๋อมีฉากที่แตกต่างกันสี่ฉาก ในหนึ่งวันมาสู่ผู้ชมอีกด้วย หวังอี้ป๋อคือคนที่มาถึงจุดสูงสุด ของไวป๋อวาไรตี้สตาร์ลิสอย่างแท้จริง การเข้าร่วมในงานเฉลิมฉลองเทศกาลต่างๆ ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับหวังอี้ป๋ออย่างแน่นอน แต่งาน Mid Autumn Festival Gala ปีนี้จะแตกต่างออกไปเล็กน้อย เพราะหวังอี้ป๋อเข้าร่วมงานสองงานในวันเดียว และงานทั้งคู่ก็มาจากช่อง ซี ซี ที วี ตามความคาดหมายของศิลปินที่มอบกาย และใจให้กับประเทศชาติ เขาต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในทุกๆเทศกาลสำคัญต่างๆ ในงานของ ซี ซี ที วี Mid Autumn Festival Gala ในปีนี้ หวังอี้ป๋อและโจติงอีได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง และนำเสนอเพลง This Life is About You Landscape การร้องเพลงนั้นไพเราะ อบอุ่น และน่าประทับใจอย่างมากค่ะ และยังได้นำมิตรภาพที่แสนอบอุ่น มาสู่ผู้ชมนับไม่ถ้วนอีกด้วย การออกแบบท่าเต้นของการแสดงก็สร้างสรรค์อย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ ความรู้สึกของพื้นที่และฉากที่เสมือนจริง ถูกตั้งค่าผ่านเลนส์กล้อง ดังนั้นเมื่อทั้งสองเดินผ่านสระบัวบางครั้ง พวกเขาก็เหมือนกำลังอยู่ในภาพวาด และผสมผสานไปด้วยความเป็นจริง ภาพรวมเต็มไปด้วยความรู้สึกของเทคโนโลยี ซึ่งมีความสวยงามเหมือนชวนฝัน และรายการพิเศษเทศกาลไหว้พระจันทร์ของช่อง ซี ซี ที วี Finance ก็ยิ่งโดดเด่นขึ้นไปอีก หวังอี้ป๋อได้รับเชิญเพื่อยกย่องถึงอุตสาหกรรมการบิน และอวกาศของจีน ให้เราได้ฟังเรื่องราวของราชาแห่งท้องฟ้า ที่เล่าโดยนักบินอวกาศชาวจีน และชมอุตสาหกรรมการบินของจีน สำรวจจักรวาลอันไร้ขอบเขต เป็นที่น่าสังเกตว่า ในหมู่แขกรับเชิญทั้งหมด มีศิลปินดาราเพียงคนเดียวนั่นก็คือ หวังอี้ป๋อ การได้รับเกียรติดังกล่าวเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างแท้จริง จากนั้น เอ็ม วี รุ่นพิเศษสำหรับเพลง Youth Universe รุ่นพิเศษด้านการบินและอวกาศ ที่ร้องโดยหวังอี้ป๋อ ก็ได้เปิดตัวโดย ซี ซี ที วี Finance ร่วมกับ China Youth Daily China Youth Online ซึ่งเปิดตัวในเครือข่ายทั้งหมดในโปรแกรม หวังอี้ป๋อได้ร้องเพลงนี้ เพื่อถ่ายทอดจิตวิญญาณของยานอวกาศของจีน และยกย่องนักบินอวกาศของจีน ภาพยนตร์เรื่อง Born to Fly ที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ บอกเล่าเรื่องราวของนักบิน แม้ว่านักบินที่พิชิตท้องฟ้า จะแตกต่างจากนักบินอวกาศที่สำรวจจักรวาล แต่พวกเขาก็เป็นคนที่พยายามอย่างไม่ลดละ เพื่อนำเสนออีกด้านหนึ่งของหัวใจของพวกเขา เป็นเพราะความทุ่มเทอย่างเงียบๆของพวกเขาที่ทำให้อุตสาหกรรมการบิน และอวกาศเฟื่องฟูในปัจจุบัน ช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของงานปาร์ตี้ เป็นสิ่งที่ยากที่จะลืมเลือนสำหรับผู้ชม แต่จากจุดเริ่มต้นของการโปรโมทของงานทั้งสองงาน มีการปล่อยคลื่นของภาพส่งเสริมการขาย และรายการที่ยอดเยี่ยมก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ค่าคงที่เพียงอย่างเดียวก็คือ ตำแหน่งซีที่มั่นคงของหวังอี้ป๋อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุดรายงานของ Mid Autumn Festival Gala โดย ซี ซี ที วี News หวังอี้ป๋อก็ได้ปรากฏอยู่ทุกที่เช่นเดียวกัน ตั้งแต่สตูดิโอแขกรับเชิญ ไปจนถึงภาพเงามหัศจรรย์ การสัมภาษณ์และการตอบคำถาม ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่า การเข้าร่วมงานปาร์ตี้ของหวังอี้ป๋อ ได้รับความสนใจอย่างมากตั้งแต่เริ่มต้น และกลายเป็นผู้นำในการเผยแพร่ข่าวสาร สู่ภายนอกของช่อง ซี ซี ที วี แน่นอนว่า ความนิยมส่วนใหญ่ของ Street Dance ก็มาจากหวังอี้ป๋อ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึง สี่ กันยายน เวยป๋อ Variety Star Short Video หวังอี้ป๋อได้รับความนิยมจากการแสดงที่ยอดเยี่ยม ในรายการ Street Dance วิดีโอสั้นๆที่เกี่ยวข้องกับรายการส่วนตัว ในสถานีทั้งหมดของเขา ได้มีผู้ชมมากกว่า แปดสิบ ล้านครั้ง และได้ติดอันดับรายชื่อดาราวาไรตี้ การปรากฏตัวของหวังอี้ป๋อล่าสุด สามารถอธิบายได้ว่า เป็นรายการวาไรตี้ ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ที่กำลังบานสะพรั่ง เขาไม่เพียงแต่ติดอันดับรายชื่อตัวละครในเวยป๋อ โดยรับบทเป็นเฉินอีเท่านั้น แต่ภาพยนตร์เรื่องราชาแห่งท้องฟ้า และนิรนามของเขายังอยู่ภายใต้การโปรโมทที่มีชีวิตชีวา และคาดว่าจะได้พบกับผู้ชมในวันชาติอีกด้วย และวันชาติจีนก็จะตรงกับวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม อย่างไรก็ตาม ในงาน Mid Autumn Festival Gala ยังมี ซี ซี ที วี อีกสองงานนั้นก็คือ เฉินอี ตำรวจที่ต่อสู้ในแนวหน้า และหวังอี้ป๋อในฐานะนักเขียนบทรับเชิญ เอ็ม ซี ของรายการ Street Dance หลังจากการเผชิญหน้ากันอย่างดุเดือด ถึงสองรอบ ในที่สุดนักเต้นฮิปฮอปก็เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลาย ซึ่งฮิปฮอปกาล่าก็ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการในฐานะกัปตันเก่า และนักเขียนบทใหม่ หวังอี้ป๋อไม่เพียงแต่ได้เพื่อนใหม่ แต่ยังได้กลับมารวมตัวกันกับเพื่อนเก่า ในโลกของฮิปฮอปอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น หวังอี้ป๋อยังได้พาตาจ้างเวย พี่ชายที่แสนดีของเขามาร่วมงานอีกด้วย และเขาเป็นพิธีกรรับเชิญในงานปาร์ตี้ และเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงกับพี่ใหญ่ของเขาบนเวทีเดียวกัน ในเวลานี้ กัปตันหวังอี้ป๋อดูเหมือนจะเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในงานปาร์ตี้ ทีมของงานปาร์ตี้นี้ยังคงเป็นเรื่องของความสนุกสนานมากขึ้น และเครียดน้อยลง สมาชิกในทีมและกัปตันทำงานร่วมกัน และการแสดงที่โลดโผนก็ปรากฏออกมาทีละคน ในบรรยากาศที่สนุกสนานเช่นนี้ ก็ต้องมีเกมที่สนุกสนานอีกด้วย คำพูดที่ดีที่สุดของหวังอี้ป๋อก็คือ ผมไม่ต้องการชนะ ผมแค่ไม่อยากแพ้ ภายใต้คำขวัญดังกล่าว หวังอี้ป๋อตอบสนองอย่างรวดเร็ว และมีความคล่องตัวมากในเซสซั่นของเกม ไม่ว่าจะเป็นการจบโหมดละตินของเกม หรือสร้างทีมเพื่อแย่งขวดสีฟ้าเล็กๆ หวังอี้ป๋อก็สามารถชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย แม้แต่ต้าจ้างเวยก็ยังตะโกนในฐานะผู้ชมว่า หวังอี้ป๋อฉลาดเกินไป แม้ว่าหวังอี้ป๋อจะไม่อยากแพ้ แต่เขาก็ยังไม่เปลี่ยนนิสัยที่ตรงไปตรงมาของเขาเอง เมื่อต้องเผชิญกับการแพ้หรือชนะ และกัปตันหันเกิงสั่งให้เปิดเพลง Love You ของหวังซินหลิง หวังอี้ป๋อได้พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า เขาได้ยินเสียงเพลงนั้น และเขาก็ได้ร้องเพลงนี้ออกมาแบบสบายๆ ทำให้ผู้ชมอุทานและหัวเราะ ในครั้งนี้หวังอี้ป๋อได้พิสูจน์ตัวเองบนเวทีว่า เขาเป็นบุคคลที่มีความแข็งแกร่ง ไม่เพียงแต่สามารถชนะเกมการแข่งขันได้เท่านั้น แต่ยังเป็นตัวละครที่โดดเด่นอีกด้วย อันที่จริงแล้ว ไฮไลท์ที่ใหญ่ที่สุดของทั้งงานปาร์ตี้ก็คือ การปรากฏตัวของตาจ้างเวย การที่ทั้งสองกอดกันทำให้นักเต้นในกลุ่มผู้ชมหัวเราะ และตาจ้างเวยร้องเพลงบนเวที และหวังอี้ป๋อก็ฮัมเพลงเบาๆบนเวทีอีกด้วย ภาพแบบนี้ทำให้เราอดไม่ได้ ที่จะคิดถึงพี่น้องเทียนเทียนซาง แน่นอนว่าทุกๆที่ที่มีตาจ้างเวยก็จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศในขณะนั้นร้อนแรงแค่ไหน และหวังอี้ป๋อก็มีความสุขมากแค่ไหน กับการมาถึงของพี่ชายของเขา